Hello ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pig Hero Channel นะ วันนี้เราจะมาทำการแนะนำการ์ดแต่ละเซตในแต่ละโหมดการเล่นกันนะ เดี๋ยวโหมดแรกก็เริ่มจาก เริ่มจาก เอ่อ Rookie ต้องไหม Rookie ต้องไหม <laughs> Rookie จะต้องทำไหม เริ่มจากไหนดี เริ่มจากอเมเจอร์แล้วกันเนาะ Rookie คงไม่ต้องหรอกมั้ง เพราะแต่ละคนมันน่าจะได้ตัวไม่ น่าจะเล่นได้แหละ อ่ะเดี๋ยวมาลองที่อันนี้กัน นี่การ์ดที่แนะนำก็เป็นเซตนี้ เป็นเซตหนูยิ้ม เป็นลินนะ หนูยิ้มเนี่ยจะเอาไว้หมุนวงล้อหาเงินนะทุกคนนะ มันได้สูงสุดหกเท่าเลยนะ ถ้าดวงดีนะ แต่ส่วนมากจะออกแค่หนึ่งแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเอาไว้หาเงิน แล้วก็ น้องลิน น้องลิน น้องลินนี่จะสร้างการ์ดให้เราเพิ่มมาสองการ์ดนะ สุ่มเลือกขึ้นมาสองการ์ด จากตอนแรกมีสามสล็อตใช่ไหม ก็จะกลายเป็นห้าสล็อต นางจะเพิ่มมาให้เรา แล้วก็ริชาร์ดวู ริชาร์ดวู จะทิ้งการ์ดลูกเต๋าทั้งหมด ก็คือจะเรามีจำการ์ดอยู่สามใบใช่ไหม ถ้าเกิดเกมนั้นแบบว่าการ์ดมันไม่ตรงกับช่องที่เราจะเดินสักใบเลย เราสามารถใช้การ์ดนี้แล้วมันจะ reset ให้เราเลย แต่ว่าเป็นการสุ่มนะ ต้องใช้ดวงหน่อย อาจจะสุ่มมาดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมก็ได้ แต่ก็เอาไปโละทิ้ง ก็อย่างน้อยก็มีลุ้นน่ะ ถ้าเกิดการ์ดที่เรามีอยู่มันไม่ดี ใช้สามใบนี้แหละ สำหรับ อเมเจอร์ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูไป เออ นี่ไงมาละ เออ ดีนะยังมีคนเล่นกับเราอยู่ มา เปิดมาตำแรก เราชอบใบกลางนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นชอบใบไหน อ้าว แพ้เลย
ได้เล่นคนที่สอง
ไม่เป็นไร
Double สิบสอง
หมดนี้มันชนะแค่แต้ม แค่แต้ม แค่แต้มกับลายวิกลาย victory ไม่รู้ชนะไหม ชนะไม่ได้รับ point อ๋อ โหมดนี้ โหมดนี้นับ point อย่างเดียวเลยนะ ก็คือแต้มใครถึงสิบสองก่อนคนนั้นชนะ แต่แต่ถ้าเราพยายามสร้างบ้านให้มันคู่กัน เราจะได้แต้มคู่ แต้มเบิล
ตาฉันแล้ว
พยายามโยนเลขคู่ก่อนนะ เพราะมันมีสิทธิ์ได้ double อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะ ฉันนับผิดเอาใหม่
หก
<laughs> ไม่ไง ฉันเล่นแต่ Expert ไง แล้วมันจะมีอะไรนะ มันจะมีสามช่องใช่ไหมตรงนี้ <laughs> แล้วมันจะเป็นเลขเจ็ดไงที่ตกเกาะ
เกาะกาดูสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิบ
สุ่มโยนออกไปเลยนะ
สิบเอ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
Double เรายังไม่ออดเลย ลุ้น double
Double สิบ
เอาแล้วแพ้ไหมเนี่ย ทำไมเข้า double รัวจังเลยอ่ะ
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
เอ้ยสรุปแพ้ มัน double บ่อยเกินไปละ
ตาฉันแล้ว
เออโลดทิ้งไปเลยปะ
ตาฉัน
เออ นี่ไงได้ double มา
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
เออ
Double สิบสอง
ชนะกันที่สิบสองแต้ม โอเค เดี๋ยวเราจะไปเหยียบบ้านเขา มันจะเตือนตอนเก้าเนาะหมวดนี้
สิบ
อ้าวเขามาเหยียบบ้านเราละ
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว
น้องลิน ขอใบดีๆ
ตาฉันแล้ว
โอ้ my god
Double สอง
เออ
ซื้อต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว
ใช้ตัวไหนก่อนดี ริชาร์ด
ตาฉัน
เออ นี่ไงเห็นไหมแล้วโละใหม่มาเราได้สิบสอง สองใบเลยนะ เนี่ย ดวงดี
สิบสอง ไม่นะ
มันปังตรงนี้แหละ
ซื้อต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้เรา double ไปกี่รอบละ เฮ้ยเรา double ไปสองรอบแล้ว double มันใช้ได้แค่สองรอบนะ ถ้ารอบที่สาม double เดี๋ยวเราจะไปติดเกาะร้าง เหมือนที่เราติดเมื่อกี้ <laughs> อายมาก
ตาฉันแล้ว
โอ้ยฉันจะซวย อืมสิบมันมีแค่ หกสี่กับห้าห้า ห้าหกเจ็ดโอ้ย ลุ้นติดเกาะกับเหยียบเมืองมาเอาไหนดี แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
สิบ
เออ ดวงดีทุกคนแบบนี้เขาเรียกว่าดวงดี
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
ดีนะไม่ออกเบิล เรายอมติดเกาะดีกว่าให้มันได้เงินดีกว่า นี่สุดท้ายเราแต้มเรากลับมานำแล้ว
เก้า ตาฉันแล้ว
เออสิบสองตกโน่น เออเนี่ยเราจะได้แต้มเพิ่ม
Double สิบสอง
เอ้ย เราจะชนะแล้วนี่ว่า ขึ้นรถไฟเท่าไหร่ งั้นเราขึ้นรถไฟดีกว่า อาจจะชนะ น่าจะชนะนะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
หวังว่า ทุกคนใช้เต่ากระโดดห้าแล้วไปลงบ้านมันเลย
จะใช้เลย
นี่ แล้วเราก็จะได้แต้มโบ
ไม่นะ
เราก็จะได้เพิ่มมาสองแต้มนะ ถ้าเราลงตรงนี้ เห็นไหม
ซื้อต่อสำเร็จ
เรียบร้อย เย้ ชนะแล้ว เอ้ย เหมือนเกือบจะแพ้นะตอนแรก นี่เซตที่เราแนะนำเป็นไงบ้าง อาจจะมี ดอกแรกใช่ไหมที่เราโดดผิดไปตกเกาะ แต่ก็กลับชนะมาได้ อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วอย่าลืมมาจอยกันที่ stream ได้นะ มาเมาส์มอยหอยสัง เซตนี้นะ มาเมาส์มอยหอยสังมาคุยกันได้ทุกคนจะพยายาม stream ทุกวันนะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย